อย่าไปกินเหล้านะ
ทำไมอ่ะ
ใจร้อน
อ๋อ
ขับรถเฉียวกันหน่อย ลงมาต่อยกัน
เออ
สมุนไพรแบบเฮียนี่ ต่อให้รถชนกันเปิดประตูออกมาก็ยิ้ม
ลงเรือน้อยลอยวน มาถึงกรุงธนก็ขายหอย มีทั้งหอยเล็กและหอยน้อย มีทั้งหอยใหญ่และหอยย่อย มีทั้งหอยน้อยตัวนิดนิดเดียว ไอหอยตัวโตฉันเอาไว้โชว์กลางลำ ไอหอยดำดำฉันคัดทิ้งน้ำไปเลยเชียว หอยเล็กหอยโหลขายกิโลละบาทเดียว หอยบิดหอยเบี้ยว ซื้อบาทเดียวแถมสองกิโล ตำตำตำชอบหอยอะไรละมาเลือกเอาเอง จะจะจะ อย่ามัวนั่งเลงเดี๋ยวหอยโมโห
หอยหมู
เห็นแค่เปลือกหอยร้องโอ้โห นี่ถ้าปากหอยอ้าแล้วจะตาโต แม่พอช่างกิโลแล้วจะบอกไม่แพง อย่า
มงกุฎนี่เยอะมาก แล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับสำหรับสุภาพบุรุษที่ชอบเที่ยวเธคหรือคาเฟ่ตอนนี้มีผู้หญิงที่ชอบเอายานอนหลับเนี่ยทานมแล้วให้ผู้ชายดูดแล้วก็ปลดซับนะผมโดนมาแล้วครับทองแปดบาทจูบนมทีเดียวหงายเงิบ นะผมโดนได้สามเดือนหนูโดนมั่งแถวเพชรบุรีตัดใหม่มีผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากเลยฮะมาเขียนจดหมายมาหาผมบอกว่าผมน่ารักอะไรเงี้ยชวนไปกินข้าวผมก็ไปไปเสร็จปุ๊บเขาเปย์นะเลี้ยงทุกอย่างเลยทีนี้พอพาผมไปนอนโรงแรมผู้หญิงก็นึกว่าผมเมามั้งหายไปในห้องน้ำครึ่งชั่วโมงได้ผมก็แอบดูว่ามันหายทำไมนี่เรื่องจริงนะฮะมันเอายาทานมใหญ่เลยพี่พอมันทาเสร็จปุ๊บผมฉลาดผมทามั่งอีนั่นออกมาดูดผมสลบคาที่ นี่เตือนเลย
ขอถามก่อนมึงทาตรงไหน
นิ้วมือมั้ง เนี่ยเขาเข้าใจกันหมดมีมึงสงสัยอยู่คนเดียวเนี่ย